อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับ ผมก็ขอโทษที่ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันนะครับพอดี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้อยู่ดีแขนก็เดี้ยง อ่ะ เอ่อวันนี้ก็จะพามาดู ความเปลี่ยนแปลงของ Panamera นะครับ เดี๋ยวจะมาว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะ มาเริ่มกัน หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Racing Master ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็ว มีแอดมินพร้อมให้บริการต้องที่นี่ Topupgamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงถึงตีสอง ปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ตรวจสอบได้หายห่วงอีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กัน อย่ารอช้าเติมเกมที่นี่ Topupgamer ก็ขอฝากร้านเติมเกม Topupgamer ไว้ด้วยนะครับ เติมถูกเติมเองนะครับ ใช้ ยู ไอ ดี ในการเติมนะครับ ผมสามารถซื้อพาซื้ออะไรได้เลยนะ ติดต่อแอดมินทางไลน์จะสะดวกที่สุดนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ต้องบอกก่อนว่า อยู่ดีไม่รู้ไปทำอะไรมาครับ ปวดแขน ยกแขนไม่ขึ้นนะ จับจอยทีโคตรลำบากเลยตอนนี้ มามา ต้องบอกก่อนว่า Panamera ผมเนี่ยมันสอง อี ซี ยู มานานละ แต่ว่ามันเอ่ออัพยี่สิบนะครับ แล้วมีคนเคยบอกว่าตอนมันอัพสอง อี ซี ยู อัพยี่สิบห้าเนี่ย มันจะวิ่งพอจะวิ่งได้ ซึ่งผมก็วันนี้ถึงจุดที่แบบปี๊ดแตกนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้ขอเกริ่นนำในเรื่องคร่าวๆต้องบอกว่าซีซั่นนี้ขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย ง่ายครับ มัน สองคันนี้ผมขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย ได้โดยไม่ต้องล็อกไม่อะไรเลยเล่นแบบชิวๆได้เลยนะครับเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ได้เลยยกเว้นคันนี้ คันนี้ยอมรับว่ามีล็อกล็อกกระเลียง เพราะผมขี้เกียจ นะครับ เออมี เอฟ เอฟ เก้าสิบ นะที่มันดูกระท่อนกระแท่นที่สุดละ นะครับ แต่ว่าก็พอวิ่งขึ้นได้ไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับ หนึ่งพันแปดร้อย แต่ถ้า หนึ่งพันแปดร้อย กลางๆเนี่ยปัญหานะครับ แต่ถ้า หนึ่งพันแปดร้อย เฉยๆไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นะครับ ก็ ขึ้นมาได้ Extreme สามคัน แล้วก็ไอ้นี่สองคัน ไอ้คันนี้คือ เอ็ม สาม ต้องบอกว่ายังเล่นไม่คล่อง บางทีมันก็ผีเข้าผีออกบางทีก็มีชนขอบข้างบ้าง ก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่า ตอนแรกมันเหลืออีกห้าแต้มเนี่ยจะอัพละ แล้วมันก็ลบหกมา ก็เลยแบบว่าพักไว้ก่อนนะครับ ส่วน Panamera ก็ ผมว่ามัน ถ้าเป็นคนอื่นน่ะน่าจะพันแปดได้ แต่ผมเนี่ยแหละ ผมจะตันๆอยู่แถวๆนี้แหละ เออ ผมก็เลยรู้สึกเหมือนว่าอ่อนล้า อ่อนล้านิดนึงนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาพยายามใหม่นะฮะ อ่า ส่วนคาล่างรอบนี้ก็จาก จากแต่ก่อน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม่ได้ ตอนนี้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขึ้นมาได้ เนี่ย สี่ห้าคันละ นะครับ ซีซั่นที่แล้วผมขึ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้คันเดียว ตอนไอ้นี่มาสาม อี ซี ยู นะครับ ไอ้พวกนี้ก็ขึ้นได้แบบ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ กว่าๆอะไรเงี้ย แตะไม่ได้ทีรอบนี้ก็ขึ้นมาแบบ easy easy ซีซั่นนี้ก็อย่างที่บอก เวลาซีซั่นใหม่มันมา มันจะขึ้นแต้มง่ายขึ้นนะครับผม อ่า ก็ตามนี้ อ่ะ ส่วนวันนี้ มันมีความปี๊ดแตกในจิตใจครับ พอดีขึ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไปหมดแล้วมันจะมีอยู่คันหนึ่ง มันจะมีอยู่คันหนึ่งคือไอ้เนี่ยแหละ คือไอ้คันนี้ผมลูกรักผมนิดๆ แต่ว่ามันไม่ค่อยไอ้นี่มา ถ้ามันสัก สามสี่ อี ซี ยู เนี่ยผมว่าฮุนไดแม่งเจ๋งมาก อ่ะ มาต่อเหรอ อ่ะ หลังเกิดนำ ผมก็เลยสติแตกครับ ลองกดอัพยี่สิบห้าดู ด้วยความสงสัยใคร่รู้ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันต่างกันยังไง โอ้ปวดแขน ยังดีนะที่ที่ใช้จอย ถ้าใช้คีย์บอร์ดจะปวดกว่านี้อีก มาดูกันนะครับสำหรับน้อง Panamera ตอนนี้นี่ผมรู้สึกว่าเอาจริงๆนะขอก่อนเข้าขอบ่นนิดนึง ผมเนี่ย รู้สึกว่าผมมาเริ่มชอบ Porsche มากกว่า Ferrari แหละ เออจริงๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกคันของ Porsche เนี่ยผมชอบหมดยกเว้นไอเนี่ยแหละ ไอคันนี้แหละ ซึ่งผมรู้สึกเหมือนว่า ทุกคันเนี่ยอย่างอาคาเรล่าคาร่าเนี่ยผมรักมากเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นคันที่แบบว่าจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้ผมรู้สึกการเลี้ยงเขียวที่ง่ายที่สุดผมหัดจากคันนั้นก่อนเลยผมก็เลยรู้สึกว่า ดีมาก ไทคานเลี้ยวดีมากเก้าหนึ่งแปดผมรักมาก เออ เก้าหนึ่งหนึ่งผมก็โคตรชอบ เหลืออยู่คันเดียว เหลืออยู่คันเดียวจริงๆ ที่มันเป็นแผลในใจ ซึ่งตอนแรกๆอ่ะตอนที่เกมเปิดใหม่ๆอ่ะผมเล่นมันได้นะผมก็รู้สึกว่ามันเล่นมันก็เล่นโอเคนะตอนนั้นตอนที่รีวิวอ่ะแต่พอหลังจากนั้นปุ๊บผมรู้สึกมันไม่โอเคละมันแบบมึงมึงมึงไหลเกินไปเหตุเกินเหตุความจำเป็นละ อ่านี่ขอขอแปะผมไปดูวิธีจูนมาจูนหนึ่งสามสามสามหนึ่งสามสามสองนะครับ อ่าผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะพอได้นี่ผมก็จูนตามชาวบ้านเข้าไปเรื่อยอ่ะอืมมาจบที่อันนี้ก็ยังพอได้อยู่ นะครับมันก็เลยแบบรู้สึกเหมือนกับว่า ถ้าเราชอบมันจริงเราต้องเล่นได้ทุกยี่ห้อมันในมันดิอะไรเงี้ยเออผมก็เลยแบบ เอาวะมาจัดซะหน่อย เออเพราะแบบกำลังคิดว่าถ้าถ้าเก็บทั้งปอร์เช่ทั้งเฟอร์รารี่เนี่ยตายแน่ๆเก็บทุกรุ่นน่ะตายโลมาผมว่าผมอาจจะตัดผมงบไม่พอนะผมดูแล้วน่าจะได้ไม่กี่คันหรอกเฟอร์รารี่ผมก็เลยแบบว่า เราก็ควรจะเหลือสักยี่ห้อสองยี่ห้อ จริงๆจะเหลือ บี เอ็ม ไม่อีกคันนึงนะครับ บี เอ็ม ก็เป็นคันที่ชอบเหมือนกันผมรู้สึกพักนี้รักรถเยอรมันน่าดูเลย เบนซ์ก็ชอบก็เลยรู้สึกแบบว่า อ่า ต้องพยายามสักคันเนี้ย แล้วแล้วแบบเล่นเล่นอยู่มันขึ้นพันเจ็ดไม่ได้มันไหลมันเล่นแล้วมันหงุดหงิดงุบงับงุบงับอยู่ทั้งวันผมก็เลยกดอัพยี่ห้าเลย เออแล้วผลที่มาดูก็นะมาดูกันก่อนอัตราการเร่งก็อยู่ที่ สิบจุดห้า อืมใช้ได้นะเลขสวยอยู่แต่ว่าวงแคบ หกจุดห้า จริงๆกว้างมันอยู่ แปดจุดห้า เลยนะแต่ว่า handling มันอาจจะน้อยหน่อยอยู่ที่ หกจุดเจ็ด แล้วก็อ่า ความเร็วสูงอยู่ที่เจ็ดนะครับ ก็อันนี้สำหรับสอง อี ซี ยู นะก็มาให้ดูแต่ว่าผมไม่รู้ว่าถ้าเอายี่สิบห้าศูนย์ อี ซี ยู จะเป็นไงนะอันนี้ <laughs> มีใครกล้าหาญกล้าอัพหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ปะไปดูกัน เอ่อต้องบอกว่าจากที่จับมาก็ถือว่าเป็นผู้เป็นคนขึ้น เป็นผู้เป็นคนขึ้นระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็รู้สึกว่า เลิกที่จะลูกผีลูกคนแล้วก็อันนี้ก็รู้สึกว่า จะสไลด์นอกรอบ
Victory is just within our reach.
น้อยลงนะครับ พักนี้ติดบ้านเลี้ยงเขียวไปนิดนึงครับเลยแบบบางทีจังหวะบางจังหวะคือมันไม่ต้องเลี้ยงเขียวมันก็ไอ้นี่ดีแล้ว สไลด์แบบสวยๆสไลด์ไปสไลด์แบบ pro player เกือบเหมือนเกือบเหมือนแต่ไม่เหมือนหน้าคิดกว่านี้
Maintain your speed. Don't let him catch up.
กำลังดีนะครับตอนนี้จะตีสองละ <laughs> ต้องดีดนิดนึงนะถ้าไม่ดีอาจจะหลับได้ ช่วงนี้ก็พยายามหาคอนเทนต์อยู่ครับ แต่ว่านึกคอนเทนต์ไม่ออกครับ ก็เข้าใจโอ๊ยโทษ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 ขอโทษขอโทษโทษ ก็เข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะแบบอยากให้ทำ รีวิวรถมันก็มีหมดอะคุณ รถขาวบางทีคนไม่ค่อยดูผมก็ เลยไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่
Hold steady. We have a chance to fight for first place.
อ่ามันจริงมันเร็วนะ มันเร็วมันเร็วขึ้นเยอะนะเอาจริงมันก็ถือว่าดีขึ้น ถือว่าดีขึ้นแหละ ถือว่าเป็นผู้เป็นคนขึ้นนิดนึง ผมว่า ก็พอเล่นได้ครับ ก็ถือว่าโอ้ยทำไปเล่นนะ มันก็อารมณ์แบบ เกือบเกือบจะ จี ที อาร์ อยู่ อาร์ สามห้า อยู่นะ เกือบเกือบได้ feel อยู่นะ เรื่องอัตราการเร่งมันก็ถือว่าดีนะ ไปดูในลงแรงดีกว่าลงแรง ตะกี้มัวแต่ขี้โม้ไงมันติด ติดขอบไง เขินนิดนึงอ่ะ เออ มันก็จะมีความเขินอยู่นิดนึง อ่ะ มาดูกันนะครับ ตื้อดื้อดื้อดื้อกดผิดมาสโมสรเลยล่ะ เออ แรงนะครับ ผมเก็บล็อกไว้แล้วนะ ผมเก็บล็อกไว้เพื่อถ่ายคลิปโดยเฉพาะ แทบไม่เคยใช้เลยครับบางวันเนี่ย อ่ะ ไปดูแรงประมาณ พันเจ็ดร้อย กันนะครับ ว่าเป็นยังไง นะ อาจจะดิ้นดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ พอดี พักไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็กลับมาเล่นต่อ สำหรับคนที่บ่นว่าเสียงดังไปตอนนี้คือเสียงมันเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถ้าเบากว่านี้ผมจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องตัวเองละนะ บทเห็นใจนิดนึง ผมพยายามเอาปากเข้าใกล้ไมค์ที่สุดแล้วนะ อันนี้ เผื่อไปเล่นเอง ต้องเข้าใจนะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวรอมีตังค์จะมีค่อยถอยงบ ซื้อไมค์ใหม่ให้แล้วกันนะฮะ ไมค์นี้ก็เห็นใจมาด้วยนะครับ ใช้มาประมาณจากใจจริงๆนะ ไมค์ไมค์นี้ผมใช้เนี่ย ใช้มาประมาณน่าจะ สิบสอง สิบสาม ปีละ อาจไม่ดิ ไม่สิบสอง สิบสามนะ เออเออ โอ้โห น่าจะประมาณ สิบห้า สิบหก ปีแล้วมั้ง <laughs> น่าจะเลิกผลิตไปแล้วครับ ใช้มาทนมาก แล้วไม่คิดจะเปลี่ยนเลยนะ คือ รู้สึกว่า โอเคกับมันนะฮะ ปึ๊บ เลี้ยงเขียวนิดหน่อย มันวงกว้าง เอ้ย ได้ไง จริงๆ บางทีมันต้องแตะเบรก มันต้องแตะเบรกให้มากขึ้น เพื่อช่วยให้ แตะเบรกแบบนี้ สองแตะสองทีครับ เพื่อให้แบบรถมันช้ากว่าเดิมนิดนึง มันจะได้ไม่ ไม่ถลาย แล้วก็แต่ก่อนถ้าเป็นช่วงแรกๆอย่างเงี้ย ต้องพยายามดิฟก่อนโค้งนะครับ ถ้าเป็นช่วงแบบว่า ช่วงแรกๆที่แบบว่ายังยังไม่ไอเนี่ย ยังไม่อัพ อัพแค่ยี่สิบอะไรเงี้ย ต้องพยายามดิฟก่อนโค้งนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบว่าพอดีกันนะ อืม พอรถมันค่อนข้างจะไหลนะครับ แต่ว่าเรื่องสไลด์ก็ยังโอเคได้อยู่ อัตราการเร่งก็พอๆกับ จี อาร์ สามห้า แหละ แต่ว่าอาจจะน้อยกว่านิดนึง นะครับ
At this pace, we'll overtake him soon.
อัตราการเร่งก็ประมาณสิบกว่าเหมือนกันเนาะ มันไม่แย่นะครับ อัตราการเร่งถือว่าดี จริงๆต้องบอกว่า มัน มัน มันตอนเติมเงินนะจริงๆมันจะเรียก เอ็ม สี่ แต่ว่าผมไม่มี เอ็ม สี่ ผมก็เลยแบบว่า เอาวะ ยัด Panamera ไปเลยเลย ให้มันรู้ว่าไปเลยว่ามันจะเล่นไม่ได้ มันก็เล่นไม่ได้อย่างเงี้ย พอมาอัพยี่สิบห้าแล้วโอ้ยโลกเปลี่ยนเปิดโลก ดีขึ้นมาหน่อยนึงหรืออาจจะเป็นเพราะผมเล่นเก่งขึ้นมา อันนี้ก็
We're already fast. Stay on.
แต่ไม่น่าใช่อะดูตรงอะ <laughs> ไอเรื่องเล่นเก่งนี่ไม่น่า ที่ตอนแรกผมมีปัญหาเรื่องการ drift ตรงนี้มากเลยผมพูดจริงๆนะผมมีปัญหาเรื่องการ drift ลงเขามากเลย เออผมก็เลยเปลี่ยน mindset อะไรบางอย่างเลย คือ ผมอะต้องบอกงี้ผมมาโฟกัสที่ขอบขอบสนามมากเกินไปไหม <laughs> ผมผมไม่ได้จริงๆถ้าเป็นคนปกติมันต้องมองโค้งในใช่ไหมอย่างเงี้ยมองโค้งในมุมขวาใช่ไหมเนี่ยผมไม่มองฝั่งซ้ายผมแบบ ไวต่อสิ่งเร้าไงพอเห็นแบบมันแดงๆขาวๆแดงๆผมก็หันไปมองมันไงแล้วผมก็จะ ชนบ่อยไง
Nearly there. Come on.
เออ แบบรู้สึกแบบตัวเองเป็นปัญญาอ่อนอย่างวะ อันนี้แบบไม่เลี้ยวเข้าข้างในนะครับเสี่ยวครับ คือถ้าแบบวิ่งมาสวยๆก็โอเคครับแต่เมื่อกี้วิ่งมาไม่สวยนะครับ เรื่องไหลนี่ไว้ใจได้นะครับบอกเลยเรื่องสไลด์เนี่ย เรื่องงานสไลด์ไว้ใจเขาได้ครับผมบอกเลยคันนี้ ไม่แย่นะคุณเห็นไหม นี่ระดับแบบห้องพันเจ็ดนะ มันก็ไม่แย่ป่ะล่ะ มันก็พอใช้ชีวิตได้อยู่นะแต่ถามว่ามันจะพันแปดได้ไหม อืมอันนี้เห็นแก่ว่ากำลังกดไลค์อยู่ปกตินี้ถ้าเจอรูปสาวต้องกดไลค์ให้แล้วนะแต่ว่าเราจะปล่อยไปก่อน อ่ะ เห็นไหมได้ห้านะ มาอีกสัก มาดูมาดูมาดู มันแบบมันถือว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่า เล่นได้อาจจะแบบมีสไลด์แต่คือมันไม่สไลด์เท่าแต่ก่อนอะเอาจริงๆความรู้สึกจริงๆนะ รู้สึกมันไม่ได้สไลด์เท่าแต่ก่อนผมเพิ่งรู้ว่าไอ้เมาส์อันเนี้ยมันใช้จอยเลื่อนได้อะ <laughs> ผมผมเพิ่งมาสังเกตผมพยายามมาจับจอยผมก็ว่าตอนแรกผมก็งงกันเวลาเล่นเสร็จปุ๊บมาอยู่ดีจอยมันอย่างเงี้ยฟืดมันไหลลงมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณดูมันจะไหลลงมาเองมันจะไหลลงมาเอง คือมันเป็นแบบเหมือนว่าระบบเอาไว้กันแบบว่าคนเห็นแล้วรำคาญลูกตามั้ง มันจะไหลอ่ะอันนี้มันไม่ยอมไหลว่ะเนี่ยมันเห็นไหมเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวมันมันมันจะไหลลงมาจะ <laughs> ผมสังเกตหลายครั้งแล้วทำไมมันต้องเป็นแบบ cursor ไหลลงมาวะหลายรอบมากทีอย่างเงี้ยไม่ไหลทีอย่างเงี้ยไม่ไหล ยังยังอีกยัง ไม่ไหลก็ไม่ไหล เวลาเรารอห้องเราก็ต้องหาอะไรทำไปเรื่อยนะ ช่วงนี้เดี๋ยววันที่สองแฟร์มานะครับ ถ้า ใคร จะเติมไงก็ฝากคิดถึงสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับ Topupgamer ขอบคุณมากครับ <laughs> ขายของขายของ ไม่ได้เปลี่ยนลายมานานมากนะ Panamera ผมเนี่ย ไป นี่เราติดเลี้ยงเขียวไงเราแบบว่าเราเล่นปอร์เช่เราต้องแบบติดเลี้ยงเขียวนิดนึง เออแบบ เล่นปู่จนชินไงติดเป็นนิสัยผมอะ ติดเลี้ยงเขียวบางบางโค้งอะบางทีเลี้ยงเขียวช้าหรือไม่ช้าไม่รู้เลี้ยงไว้ก่อนอะ แต่บางทีแบบการเลี้ยงเขียวของผมคือมันเป็นแบบผมต้องกด drift ประมาณสองครั้งสามครั้งกว่าจะจบโค้งหรืออะไรเงี้ยมันก็ถามว่ามันช้ากว่า เดิมไหมมันก็ช้า
Impressive pace.
นะ
Keep it up.
มันก็ช้าอยู่ ตรงนี้จริงๆถ้าเข้าโค้งจริงมันไม่ต้อง drift ไงตรงนั้นนะแต่ว่าเหลี่ยมผมไม่สวยอะผมเลยต้อง drift ตรงเนี้ยผมติดนิสัยเข้ามาจากตรงข้างนอกไงจริงๆถ้ามันชิดซ้ายแล้วขึ้นมาตะเกียจะสวยกว่า โหตรงนี้นี่ผมบอกเลยว่านรกของคันนี้เลยเนี่ยจริงๆด่านเนี้ย เพราะว่ามันจะเป็นบิดซ้ายบิดขวาเยอะครับตรงเนี้ย อืมผมจะผมใช้ drift เยอะนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาใช้ drift กันหรือเปล่าผมใช้ drift มากบ่อยมากเนี่ยหนึ่ง drift สอง drift เออลากเข้ามา เนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะ drift บ่อยมากอันนี้สำหรับคนอื่นอาจจะมีเทคนิคถ้าบางคน handling ดีๆก็คือเขาถ้าเขามั่นใจใน handling ดีๆคือเขาก็น่าจะไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมมันเป็นคนที่อย่างที่บอกคือชอบเปลี่ยนชอบเปลี่ยนรถ พอเปลี่ยนรถบ่อยๆเสร็จปุ๊บเราจะเริ่มไม่มั่นใจว่าไอ้คันนี้ไม่ทำได้ไหมวะไอ้คันนี้ทำได้ไหมวะผมว่าหลายหลายคนน่าจะเป็นเหมือนผม คือแบบว่าพอเปลี่ยนรถบ่อยๆแล้วบางทีแบบ เราคิดว่าโค้งนี้ทำได้ไหมเนี่ย drift อีกแล้ว drift อีกแล้ว คือบางถ้าเป็นรถที่มัน handling ดีๆอะไรเงี้ยเราเราก็สามารถปล่อยมันได้ไงครับแต่ว่าบางทีเราไม่ได้ดีขนาดนั้น ปึ๊บเนี่ย drift อีกรอบ จริงๆเมื่อกี้ไม่ควรจะ drift ขนาดนั้นอุ้ยชิบหายละ นี่ไง เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มาละ อุตส่าห์ขึ้นที่สอง ประคองไว้ประคองไว้ประคองไว้ รถเรามันก็ไม่แย่เรามันก็เร็วอยู่นะฮะ ชนขอบไหมไม่ชนโอเคคุมอยู่คุมอยู่ ที่หนึ่งเขาก็ไวเกินนะนะ เออพอได้พอได้ เห็นไหมมันพอได้พอได้ ก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่ผมว่าน่าจะได้สักประมาณเจ็ดเจ็ดผมคิดว่าฝีมือผมน่าจะได้ประมาณนั้น ที่หนึ่งก็เท่าไหร่โอ้โห ไม่น่ากดดูเลยเห็นเห็นเห็นละเศร้าเห็นละเศร้าชีวิตเลย เห็นละเศร้าชีวิตเลย ไม่ไม่น่าละทิ้งกันเป็นทุ่งเนี่ย ไอเราก็เออสงสัยเราชนเยอะเราดิฟไม่ดีแต่ว่าข้อเสียของผมก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมครับคือ จริงๆถ้าคนเก่งไม่เก่งเนี่ยมันอยู่ที่จังหวะตอน drift จริงๆนะถ้า drift แล้วรักษาความเร็วได้ มันจะ คนน่าจะเก่งจริงผมพูดเลย แม่งวัดกันตรงนั้นแหละไอ้ตรงทางตรงการการหาลายอย่างเงี้ยมันก็ยังพอกันได้นะแต่ไอ้ drift แล้วทำให้ความเร็วแบบว่าลดน้อยที่สุดเนี่ยอันนี้แม่งยาก แม่งยากจริง เซนส์ผมไม่ได้อะผมอย่างถ้าคนเคยฟังผมเคยพูดตั้งแต่แรกๆแล้วผมเป็นคนที่เล่นเกมขับรถไม่เก่งครับบอกเลยผมด้อยครับ ตั้งแต่เด็กๆเล่นเกมมาก็คว่ำเล่นเกมตู้ชนคว่ำทุกโค้งโค้งแรกก็ชนทุกวันนี้ขับรถเองไม่เป็นเลยนะครับ ก็แบบแล้วแบบมันเป็นความรู้สึกแบบว่า น้อยเนื้อต่ำใจอ่ะคือแบบทำไมมันต้องเป็นปมด้อยหรอวะเออพอๆเกมเต้นอ่ะสองอย่างอ่ะ แต่เกมเต้นนี่ผมพยายามแล้วมันมันไม่ได้จริงๆครับ พยายามซ้อมขับรถดีกว่า ง่ายกว่าเยอะเลย เกมเต้นนี่คือนรกโอ้โหผมเจอแต่ละด่านแม่งเอ้ยทางโคตรแคบเลยไอ้รถไหลๆนี่คือแบบไม่ได้เกรงใจเลย เออแต่ว่าเลี้ยววงกว้างเราดีอยู่ไงตะกี้ เนี่ยเห็นป่ะดิฟดิฟบ่อยไหมดิฟบ่อยไหมตะกี้ตะกี้ตะกี้มันมีไหลออกขวานิดนึง
Keep this momentum going.
หลอนหลอน อันนี้ลายไม่ดีนะครับตะกี้ แต่ก็พอพอถือพอถืออยู่ เอออันนี้ต้องนั่นว่าแล้วเออ ตะกี้ผมจะดิฟแล้วนะ แต่เป็นจังหวะแบบทางลงพอดีไงโอ้โหเสียเลย ถ้าเป็นถ้วยนี่กระหน่ำมาตะกี้ลดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้
I believe in you. We'll win.
ตอนนี้ผมไปดูหลายๆคนแบบว่าไปดูพวกแบบว่า top top server เขาวิ่งกันโอ้โห วิ่งโคตรวิ่งโคตรสวยเลยลายแบบ วิ่งกันยังไงก่อนรถพอๆกับผมเนี่ยแหละวิ่งกันได้แบบถ้วยร้อยสามสิบกว่าอะไรเงี้ยเอ้ย อันนี้ไม่ดีอันนี้ขอโทษ กำลังพยายามจะปรับปรุงใช้สมาธินะฮะ
Let's go! This is our chance!
โปรดเห็นใจคนสมาธิสั้นด้วยครับ จริงๆต้องบอกว่าเราก็เอาสมรรถนะรถเข้า
You're the best!
เข้าชนแบบน่าเกลียดน่าเกลียดเหมือนกันนะครับจริงๆเราก็สอง
Everyone is watching.
อี ซี ยู เลยฮะ อันนี้ดิฟหัวมากเกินไปนิดนึงนะครับแต่ว่าการดิฟหัวอย่างนี้บางทีก็ดีครับทำให้รถไหลน้อยลงแต่ว่าหัวมันความเร็วก็ตกไปเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ควรทำนะครับ
Let's go! We've caught up!
บางคนติดดิฟแบบหัวหักเยอะหรืออะไรเงี้ยบางทีแบบว่าก่อนมันจะวกกลับมาได้อะไรเงี้ย สนามนี้ผมชอบนะแม่งลำบากดีครับ ทางขึ้นเนินแล้วแบบว่าโอ้โหไม่เห็นลูกศรอะ ข้างหน้าเขาไม่ชนเหรอเนี่ยผมก็ภาวนาให้เขาชนอยู่เลยนะ โอ้อีกแล้วอีกแล้วโอ้ย อีกแล้ว จบอะไรไม่จบ คันหน้านี่ผมว่า อี ซี ยู เขาไม่น่าเยอะ คันสีขาวเนี่ย เพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาอาจจะมี E หรือไม่มี E โอ้โห ไม่น่าหรอกผมรู้สึกว่าพอเจอสาวนี่เองวิ่งไม่ค่อยออกนะครับ รู้สึกแบบว่าโอ้ผมชอบงานกดไลค์ให้ครับผมถนัดเลย อ๋อเขาไม่มี อี ซี ยู เห็นไหมผมบอกแล้วดูตอนออกตัวก็รู้เพราะว่าจังหวะออกตัวตะกี้ปกติ น้ำหน้าอย่างรถเราไม่น่าจะแซงเขาได้ครับทั้งที่ชนอย่างนั้นต้องบอกเลยว่าเราชนะเพราะ อี ซี ยู ล้วนๆนะครับ นะ อี ซี ยู ล้วนๆ ส่วนคันนี้เขา F-Type ของเขานี่อัพไม่เต็มด้วยนะครับ อัพแค่เท่าไหร่ ยี่สิบนะครับอัพแค่ยี่สิบนะครับ ส่วนคันนี้อัพเต็มอยู่นะครับแต่ว่า อี ซี ยู เขาไม่ได้เพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้ อืมนี่มันคู่แข่งของเรานี่เนาะ น่าจะบอทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอันนี้คืออาจจะมีตัวคนผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพวกนี้อาจจะมีตัวคนจริงๆแหละแต่ว่า เอ ไอ มันเอามาเล่นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเราต้องเพิ่ม อี ซี ยู เอาอะไรเงี้ยนี่ไม่แน่ใจ ใครวิ่งไปเจอเพื่อนตัวเองก็บอกผมด้วยแล้วกันนะ วันนี้ก็มาเล่นให้ดู Panamera นะครับ พอเล่นได้ พอเล่นได้ อัพยี่สิบห้าแล้วก็พอเล่นได้จริงๆแหละ อยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้นะครับ ก็มา ชำแหละอีกรอบ ก็ถ้า ได้ อี ซี ยู เพิ่มก็ได้อีก ศูนย์จุดห้า เป็น สิบเอ็ด ผมว่าอัตราการเร่งถือว่าเยอะเลยนะ สิบเอ็ด แล้วก็เลี้ยวเป็น เจ็ดจุดสอง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น โอ้โห แปดจุดเก้า แต่ว่าผมว่าว่าถ้าขึ้น เก้า ได้ก็น่าจะเลี้ยวดีกว่านี้แหละ แต่ว่าอัตราการเร่งก็ยังถือว่าโอเคอยู่ครับ ถ้าถ้าได้มาเพิ่ม อี ซี ยู อีกสักหน่อยก็ผมคิดว่า อืม ก็คงเล่นได้อยู่ น่าจะเล่นได้ดีขึ้น คิดอย่างนี้แล้วกันนะ เพราะเท่าที่ดูก็ โอ้โห status มันตอนนี้ก็คือ เอส เอส ลบเลยนะ อืม แต่ไอเนี่ย ผมว่าไอเนี่ยโหดสุดละ คือแม่งมาถึงปุ๊บแบบไม่มี อี ซี ยู อี ซี ยู มาถึงมึง เอส เอส ลบกับเขาเลยเหรอ ถามจริง แต่ขับ feel ดีจริงนะ อยากให้ลอง คันนี้ป้ายยาก่อนเลย ส่วน Panamera ก็ เอาเป็นว่า เอาให้เล่นพอได้แล้วกัน เหลือค่อยอัพ อืม เพราะว่าจริงๆของผมจริงๆอ่ะ ผมอยากจะอัพไอ้นี่มากกว่า เออ คันนี้ผมมันก็สอง อี ซี ยู เหมือนกัน แต่ว่าเพิ่งอัพไปสิบห้า แต่ยิ่งอยากอัพนี่มากกว่า แต่ว่าไอ้นี่ อี ซี ยู มากกว่า แต่สุดท้ายแล้วไอ้นี่ก็ยังอัพไม่ครบ <laughs> ไอ้นี่ก็ยังอัพไม่ครบ ก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าทุกวันนี้น้อยเนื้อต่ำใจ Endurance ไม่มีใครยืมนะครับ <laughs> ก็แอบเศร้านิดนึงไม่มีใครเขายืมกันนะครับ อืม ก็วันนี้ Panamera ก็ สำหรับใครที่มีก็คิดเอาซะว่ามันก็พอเล่นได้แหละ ถ้ายังมันยังเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยก็ปล่อยไปก่อน รอวันที่แบบทรัพยากรเราครบหรืออะไรอย่างเงี้ยเราค่อยกลับมาดูมันก็ได้นะครับ มันก็ยังรอเราอยู่ในในโรงจอดรถนั่นแหละ เอาจริงๆนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วถามมันวิ่งดีไหมเรื่องอัตราการเล่น status มันโอเค แต่ว่าตอนมันเล่นน่ะ มันจะมีปัญหาของเรื่องมันไหลสไลด์ออกไปเยอะ เวลา drift อะครับมันจะพืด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 อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ โอ้ understeer ป่ะ เออ น่าจะ under นะ นั่นแหละ คือมันจะแบบพืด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 คือมันแบบ มันจะมีปัญหาชีวิตมาก แล้วคนเล่นอาจจะหงุดหงิด เวลาเล่นก็คืออย่างที่ผมบอกวิธีแก้ไขของมันก็คือต้องพยายามกด อาจจะต้องกด drift สักสามทีเลย สองสามทีเลย ก่อนที่จะเลี้ยวแบบย้ำๆปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บก่อนละแบบให้มันลดความเร็วหน่อยแล้วค่อยแล้วค่อย drift ก็คือแต่ที่บอกว่าสามทีนี่คือกดเร็วๆนะ ไม่ได้กดช้าๆแบบตึ้งตึ้งตึ้งนะคือ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กอ่า แล้วก็ หันหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอารมณ์อย่างนั้น แล้วก็พยายามเลี้ยวให้เลี้ยวก่อนโค้งนะครับ การเลี้ยวก่อนโค้งก็คือเผื่อไว้เลยเผื่อไว้เลี้ยวก่อนโค้งเพราะว่าเดี๋ยวว่าพอมันจะเข้าใกล้โค้งปุ๊บเดี๋ยวมันก็สไลด์ออกมาเองไม่ชนโค้งหรอกนะครับ แต่ว่าพอบอกเลยว่าพออัพยี่สิบห้าแล้วสอง อี ซี ยู ก็จากลูกผีลูกคนเป็นพอเล่นเป็นเล่นได้นะครับ เป็นเล่นได้เล่นได้เลยนะครับ ถือว่าเล่นได้เลย status มันถือว่าดีเลยแหละนะครับ ส่วนตัวแล้วก็ยังคาดหวังกับเอคันนี้อีกคันหนึ่งเหมือนกัน คันนี้เคยเห็นแล้วคนเล่นละแม่งแรง เห็นหลายคนแล้วแม่ง อี สอง อี ซี ยู แม่งเล่นโคตรดีขับโคตรดีเลย แต่ว่ายังไม่เคยได้ลองจริง เดี๋ยวไว้ลองไว้ลองเองรอรอ อี ซี ยู เอานะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Panamera ก็ถือว่าซีซั่นนี้ทำให้ผม เสริมแกร่งเรียกว่าเสริมแกร่งคันนี้ขึ้นมาเยอะเลยนะครับสำหรับซีซั่นนี้อัปเดตให้ฟัง อย่างแรกคือซื้อ เอ็ม สาม เอ็ม สาม ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้นนะครับมันยังมีบางทีโอกาสใส่แต่ feel เล่นมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับจะแบบรถแง้นๆหน่อยอะฮะอารมณ์อย่างนั้นอะเออ feel feel แบบแว้นๆหน่อยนะครับ จริงๆแล้วแต่จากัวจากัวสาม อี ซี ยู โอ พี มาก ผมพูดเลยว่าสายฟรีเนี่ยคันเนี้ยคันเนี้ยน่าจะ โอ พี กว่า อาร์ เอส เซเว่น อีกซีซั่นเนี้ยเพราะ อาร์ เอส เซเว่น พวกคุณน่าจะค้างที่ประมาณหนึ่ง อี ซี ยู เนาะไอ้นี่ขึ้นสามแล้วครับวิ่งขู่โคตรดี feel ดี feel อาจจะ feel อาจจะไม่เท่าไอ้ไม่เท่าเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยแต่ว่า feel ขับดีนะครับ โห ซื้ออันนี้มาก็ถือว่าคุ้มอย่างที่บอกอย่างที่หลายคนพูดกันในคอมเมนต์ผมอะ บางคนเขาบอกว่าเนี่ยมันอาจจะแพงหมดพันพันเจ็ดหรืออะไรเงี้ยอาจจะแพงแต่ว่า ถ้าไปเทียบกับว่าเติมพันเจ็ดแล้วไปเปิดหารถแล้วไม่ตรง rate อ่ะอันนี้ถือว่าเป็นคำพูดที่ดีนะเพราะว่าอย่างน้อยคือพันเจ็ดได้มาคันหนึ่งเลยได้รถเพิ่มมาคันหนึ่งแน่ๆนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า โอเคครับ ผมก็ยอมเสียเนื้อย่างไปหลายหลายมื้ออยู่เหมือนกันนะครับเพราะงั้นถ้าใครเห็นใจจะ โดเนทหรือจะกดสมัครสมาชิกก็ได้นะครับไม่ว่าอะไร เนื้อย่างผมกำลังขาดแคลน เดือนนี้ได้จะไม่ได้กินแล้วนะครับเพราะว่าไอ้คันนี้ล้วนๆเลยฮะอารมณ์ชั่ววูบนะ อ่ะส่วนไอ้คันนี้ได้มาก็อย่างที่บอกคือโอ้โหเสียดาย อยากได้สักหนึ่งถึงสาม อี ซี ยู ถ้าได้นี่เฉิดเลย ลูกรักเลยนะถ้าได้สาม อี ซี ยู คันนี้บอกเลยว่าน่าจะเป็นลูกรักที่สุดของซีซั่นนี้แต่ไม่ไหวจริงๆคือแม่งเปิดสองรอบแล้วหลุด rate หมดแล้วผมดูจากจำนวนวันละผมไม่น่าเปิดรอบที่สามไหวต่อให้เปิดรอบที่สามไหวก็ไม่สามารถเอาแต้มไปแลกหนึ่ง อี ซี ยู ได้ ผมก็เลยรู้สึกว่าน่าจะต้องตัดใจครับน่าจะได้แค่นี้แต่ว่า feel ขับดีมากผม ผมให้ feel ขับดีพอๆกับเบนซ์เลยอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะ ส่วน อาร์ เอส เซเว่น ยังเป็นรถที่ขับได้ดีเหมือนเดิมนะครับเลี้ยงแดงไปได้ไถได้เหมือนเดิมตามที่คลิปที่เคยทำไปเลยนะครับเล่นง่ายมากนะครับสำหรับมือใหม่มีคลิปทำไว้ให้แล้วนะครับขึ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย อย่างง่ายตอนนี้คือขึ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย เกือบ หนึ่งพันแปดร้อย ใบง่ายๆเลยแหละครับคันนี้เอาจริงๆนะลองดูได้ทำคลิปไปแล้วนะครับส่วน Panamera ก็อย่างที่บอกคือดีขึ้นนะครับไอ้คันนี้คือผมพูดเลยนะว่าอย่าให้สักสาม อี ซี ยู ขึ้นไปนะ เอาเรื่องนะตบรถทองได้อยู่นะคันนี้บอกเลย อืมส่วนในคันนี้ก็ขอไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่า อัพไม่เต็มนะครับอัพไม่เต็มต้องบอกก่อนว่าที่มันไม่ค่อยดีเพราะว่ามันส่วนหนึ่งคล้ายๆแบบผมจะลองยี่สิบ ยี่สิบกับ Panamera อย่างแหละแต่ผมรู้สึกว่ามันยังวิ่งไม่ค่อยเต็มและ อี ซี ยู มันน้อยแรงเครื่องมันน้อยขอให้ดูดู status หน่อยนะครับอ่ะเห็นป่ะ หกจุดหนึ่ง หกจุดสาม เห็นไหมครับมันยังอัพไม่ขึ้นนะครับมันก็เลย status ยังไม่เยอะยังยังแบบไม่ได้ดูโหดเหี้ยมอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ รถมันยังแบบมันต้องนิดนึงอ่ะผมว่าช่วงหลังๆอาจจะเล่นได้ดีขึ้นนะครับสำหรับโลตัสคันนี้นะอีโวล่านะครับ เนี่ยหลักๆอาทิตย์เนี่ยเดือนซีซั่นนี้ก็ยอมรับว่าเสริมเสริมแกร่งได้ค่อนข้างโอเคครับจากจากคลาสปุ่มด้อยเป็นคลาสที่แบบพอเล่นได้แล้วก็ ขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย ได้มาสองคันแบบไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับ อืม ประมาณนี้นะ ส่วนคันนี้ก็เดี๋ยวจะพยายามขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน Extreme ตอนนี้ผมน่าจะไม่เปิดอะไรแล้วล่ะ คิด คิดว่านะ คิดว่าน่าอาจจะไม่ได้เปิดอะไรแล้วนะครับ Extreme เพราะว่า เอ่อ อาจจะเปิดรอ พี วัน เพราะว่าผมอยากจะเก็บ สามรถ สุดยอด คือ เก้าหนึ่งแปด Spider พี วัน แล้วก็ LaFerrari สามคันนะครับ คิดว่าอยากจะเก็บสามคันนี้ที่คิดไว้นะ ถ้า ถ้า ถ้าไม่ไหวหรือหลุดเลทก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่คิดว่าความฝันในอู่อยากจะมีสามคันนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่า ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงมีคันนี้แหละ แล้วตอนขับก็คงมีปัญหาอะไรกัน แต่ว่า ถ้ามันยังไม่โอเคสำหรับเรา ยังไม่พออัพ ยังไม่พออะไรเงี้ย เก็บมันไว้ก่อน เอารถม่วงมาเล่นก่อนก็ได้นะ พอมีครบ พอมีเหลือ แล้วมันแบบ เปิดได้ อี ซี ยู ซ้ำหรืออะไรมา ลองค่อยคิดถึงมันนะครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะ ผมไปเลือกตอนที่ผมเติมตังค์ถึง ผมไปเลือกมันมา จริงๆ ถ้าผมได้ไอเวนนี่มาก่อน ผมก็คงทำไอ้นี่หนึ่ง อี ซี ยู แหละ แต่ปัญหาคือไอเนี่ยมันมาที่หลัง มันมาตอนที่หลุดหลุดเลทไอ้คันนี้ หลุดเลทเก้าหนึ่งหนึ่งรอบล่าสุด เหลืองเหมือนกัน รถสีเหลืองเหมือนกัน เปิดมาเสร็จปุ๊บเห็นรถสีเหลืองกันจะดีใจ โลโก้ บี เอ็ม อยู่กลางจอ แทบจะขว้างเมาส์ทิ้ง ปวดหัว สีเหลืองเหมือนกัน เนี่ย เหลืองเนี่ย เนี่ย สภาพอย่างเงี้ย คุณคิดดิ คุณลองคิดเอาภาพแม่งเหลืองๆแล้วเปิดมาแล้วแบบ ฟึ้ง รถเหลือง เหลืองอ่อนกว่านิดนึง แล้วมีโลโก้ บี เอ็ม แม่งเอ้ย พูดแล้วลมขึ้น โอเค วันนี้ก็เท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็อาจจะพูด เล่นเยอะไปหน่อย หรืออย่างเงี้ย คนอาจจะรำคาญนะ ก็ ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ใครมีระบบสมาชิกนะครับ อยากสมัครสมาชิกสมัครได้เลยนะครับ ถือว่า สมทบทุนค่าเนื้อย่างผมในเดือนหน้า <laughs> หรือไม่ก็ชาบูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เล็งๆว่าเดือนหน้าอยากกินชาบู รอดูก่อนว่ามีเงินหรือเปล่านะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่ยังติดตาม ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้เหมือนเดิม ถ้าถูกใจก็ Subscribe ด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่า Subscribe ไม่กระดิกมานานแล้ว ประมาณสองเดือนขึ้นร้อย ร้อยคนเองนะฮะ อะไรเงี้ย ว่างๆก็กดให้หน่อยนึงแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ